สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีแบบบ้านสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะหลังนี้เป็นทรงสามมุกนะคะ มีด้วย ประกอบไปด้วยนะคะ1ซุ้มบันได1ระเบียง1ห้องรับแขก2ห้องนอนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวบ้านกันนะคะ ค่ะหลังนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะความสูงของตัวบ้านนะคะอยู่ที่2เมตรนะคะ2เมตร20นะคะ เสานะคะก็จะเป็นเสาหน้า8ซึ่งเป็นเสาขนาดใหญ่เลย ค่ะตรงนี้จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะคะ สวยงามมากๆเลย ค่ะเป็นทรงสามมุกนะคะ ค่ะหลังนี้นะคะก็จะมีโรงรถด้วยนะคะ ค่ะพื้นที่ใช้สอยนะคะ ด้านหน้ากว้าง6นะคะลึกเข้าไปด้านหลัง7นะคะโรงรถนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่3 คูณ 6นะคะ ค่ะติดตั้งชายคาบ้านนะคะ เป็นหยดน้ำนะคะ สวยงามมาก ค่ะเดี๋ยวไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะ ราวบันไดนะคะ ติดตั้งลูกกรงนะคะ แกะสลักลวดลายสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ กว้างอยู่ที่2 คูณ 3นะคะ มีพนักพิงนั่งเล่นเป็นรูปตัว L นะคะ ตรงนี้ก็นะคะเป็นฝ้าเพดานตรง ระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะตีเป็นรูปดาวนะคะ ค่ะประตูทางเข้านะคะ ก็จะเป็นแบบประตูสไลด์ ซ้ายขวานะคะ ซึ่งเป็นประตูบานทึบนะคะ ค่ะหลังนี้เป็นหลังลูกค้าดัดแปลงนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ กว้างอยู่ที่3 คูณ 3 คูณ 6นะคะ นี่เลย ค่ะฝ้าเพดานด้านในจะตีแบบท้องเรือนะคะ ดูตรงนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะคะ จะเป็นรูปโค้งแบบท้องเรือนะคะ ค่ะหน้าต่างนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบวีโก้นะคะ นี่เลย ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะคะ ค่ะประตูทางเข้าห้องนอนนะคะ เป็นประตูบานทึบเป็นประตูแบบปิดเปิดนะคะ ค่ะห้องนอนจะกว้างอยู่ที่3 คูณ 3นะคะ ภายในห้องนอนตีฝ้าเพดานแบบท้องเรือนะคะ ประตูก็จะเป็นประตูแบบ ประตูวีเอ้ยขออภัยค่ะ หน้าต่างเป็นหน้าต่างแบบหน้าต่างวีโก้นะคะ ค่ะตีลักษณะการตีฝาบ้านนะคะจะตีแบบฝาเฟียมนะคะ ค่ะเราออกจากห้องนอนนะคะแล้วก็มาดูอีกห้องหนึ่งนะคะห้องนี้อาจจะเป็นห้องนอนขนาดเล็กค่ะเพื่อนๆสามารถเอาไปทำเป็น ห้องแต่งตัว หรือว่าเป็นห้องพระก็ได้นะคะ ค่ะห้องนี้กว้างอยู่ที่3x2 นะคะ นี่เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปบ้านหลังนี้กันนะคะก็มี1ซุ้มบันได1ระเบียง1ห้องรับแขก1ห้องนอน แล้วก็อีก1ห้องพระนะคะแล้วก็อีก1โรงจอดรถนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ